สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวคาเฟ่เปิดใหม่ในนาโพนะคะ ตามดูกันเลย ก็จะมีที่นั่งถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มุมนี้ก็มีค่ะ ก็วิวตรงนี้ สวยมาก หมายถึงหนูสวยมาก <laughs> ต่อไปนะคะนี่ค่ะ มุมนี้เลย ก็นั่งแบบชิคๆกับเพื่อนนะคะ สวยไม่ไหว ตามมาเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นบาร์ มีหลายอย่างเลยค่ะ อันนี้นะคะ ใครต้องการจะดื่มนะคะ ก็มี ให้เลือกมากมายเลยค่ะ แล้วก็มี น้ำชาด้วยนะคะทุกคน ใครที่กินชาไม่พออยากกินขนมมีขนมด้วยค่ะ มีสาวสวยนะคะ เอาสาวๆมาหันมาเบิ่งได้ไหมล่ะ ดี น้ำชาที่นี่อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
เอาดูโซนะ ต่อไปนะคะ ข้างนอกก็มีค่ะ ใครที่ต้องการบรรยากาศปลอดโปร่งนะคะนี่เลย โต๊ะข้างนอกก็มีให้บริการนะคะ มีห้องน้ำสองที่ พร้อมมากๆ บรรยากาศดีมาก น่าชมเวอร์ ใครต้องการจะมาถ่ายรูปหรืออยากจะพาครอบครัวมานั่งชิล หรือมากับเพื่อนก็ได้นะคะ มาทำงานมานั่งทำงานชิลๆได้เลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ไม่ได้มีแค่คาเฟ่ค่ะ มีสตูดิโอไว้ถ่ายรูปด้วยค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ